ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศึกชิงเจ้าสินเชื่อ วันนี้เรามีผู้เข้าแข่งขัน สาม คนที่จะมาชิงเงินกู้ไปแบบมีศักดิ์ศรี ใครจะชนะใจประชาชนไปดูกันเลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ คนแรกคือพรอมิสผู้มากับ speed รวดเร็วทันใจ กดวันนี้ได้เงินพรุ่งนี้ จุดขายของพรอมิสก็คือไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องมีหลักทรัพย์ อนุมัติไวในหนึ่งชั่วโมง รับเงินสดได้ทันทีพรอมิสเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับคนที่อยากจะได้ไว ไม่อยากรอไม่อยากยื่นเอกสารเยอะ คือสายลุยมากๆ ข้อควรระวังคือดอกเบี้ยสูงกว่าคู่แข่งนะ แล้วถ้าเกิดว่าผ่อนนานเนี่ยเสียเพิ่มเยอะอีกด้วย คนต่อไปไทยเครดิตสายมั่นคงที่มากับความภูมิฐานแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำจุดขายของไทยเครดิตก็คือ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ได้เป็นวงเงินหมุนเวียนแล้วก็เหมาะกับคนที่เงินเดือนมั่นคง ไทยเครดิตก็เหมาะกับคนที่มีเงินเดือนเกิน สามหมื่น บาทขึ้นไป มีเอกสารครบเคลียร์นะ ข้อควรระวังก็คือถ้าเอกสารไม่เป๊ะ อันนี้หลุดเลย แล้วก็รายได้ต่ำเกินไปก็จะได้วงเงินน้อยด้วย สุดท้าย CIMB Extra Cash นักวางแผนตัวจริง มาพร้อมกับดอกเบี้ยเปิดตัวที่ใครต้องตะลึง จุดขายของ CIMB Extra Cash ดอกเบี้ยพิเศษ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ใน ห้ารอบบัญชีแรก สมัครออนไลน์ก็ได้ เหมาะกับคนที่มีแผนการจ่ายหนี้ชัดเจน คือมันเหมาะกับคนที่รู้ว่าใช้เงินไปทำอะไร แล้วก็จ่ายหนี้ได้ตรงเวลาไม่ได้เละเทะนะ ข้อควรระวังถ้าเกิดผ่อนช้าเนี่ย ดอกเบี้ยพุ่งเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่เหมาะกับสายชิลหรือสายที่ชอบจ่ายเลทเด็ดขาด และผู้ชนะก็คือแล้วแต่คุณใช่เลย เพราะแต่ละเจ้าเนี่ยมันก็ดีไม่เหมือนกัน สรุปให้เห็นตามตารางนี้นะ คุณจะเห็นว่าพรอมิสเนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการเงินด่วน จุดเด่นของเขาคือสมัครง่ายได้ไว ส่วนจุดที่ต้องระวังก็คือดอกเบี้ยสูงไทยเครดิตเหมาะกับพนักงานที่มีรายได้มั่นคง จุดเด่นคือดอกเบี้ยต่ำมาก และจุดข้อควรระวังคือเอกสารคุณต้องเป๊ะและสุดท้าย CIMB Extra Cash ตัวนี้ก็เหมาะกับสายวางแผนมีวินัยดีนะ จุดเด่นคือ ดอกเบี้ยเปิดตัวมาเนี่ยค่อนข้างถูก จุดข้อควรระวังก็คือ ถ้าผ่อนช้าโดนดอกหนักอย่างแน่นอน ใครชอบแนวไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดศึกชิงเจ้าสินเชื่อตอนต่อไป ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ